ตัวนี้นะคะเพื่อนๆ มันคือพริกตุ้มตากแห้งนะคะ ปกติเวลาที่อ้อขายพริกตุ้มตากแห้ง ไอ้พริกตุ้มเนี่ยอ้อจะขายเป็นเมล็ดพร้อมเพาะพริกตุ้ม แต่ตอนนี้อ้อเปลี่ยนใจแล้วนะเพื่อนๆ มาขายเป็นผลแห้งอย่างนี้เลย เวลาเพื่อนๆสั่งพริกตุ้มกันเข้ามา นับเป็นผลอย่างนี้ให้เลย แล้วเพื่อนๆไปแกะเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆบี้พริกตุ้มออกมา อันนี้มืออ้อเผ็ดแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวนะจะบี้ให้ดูเนื้อในของพริกตุ้ม แต่เดี๋ยวจะตากให้มันแห้งกว่านี้นั้นเพื่อน อันนี้มันเป็นเนี่ยเห็นไหม ในหนึ่งผลของพริกตุ้มเนี่ยเห็นไหม มันจะมีเมล็ดซ่อนอยู่แบบบานเบอะเนี่ยบานเบอะ เพื่อนๆเอาไปขยายพันธุ์ได้เลยนะคะ จะส่งให้เพื่อนๆเป็นผลผลนับผลขายอย่างนี้เลยนะคะ ขายไม่แพง ก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ ส่งให้เป็นผลผลพริกตุ้มตากแห้ง ที่เบอร์โทร 0876069955 ID Line aungsara09 อ่านว่าอังสรา09 นั้นเพื่อนนะ หรือจะติดตามเพจนะคะ ใน Facebook เมล็ดพันธุ์ดีเกษตรวิถีไทย ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ